เอาอะไรวะ วันนั้นพี่ฮิมยังคิดไม่ออกเลยอ่ะเพลงเนี้ย จะไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
นี่ไม่รู้ก็คิดไปเดียวกัน
ค่ะ
เปิด ขับพอเช่มาฟินฟินฟิน
เปิดอะไรขับพอเช่ได้เลยนะ
ดูซีติงกูยังใส่แบนศิลปินตัวจริงออกกันที่ยอดวิว
ขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้มีแต่ธีม
เย้
เราวันนี้เป็นอะไรไม่ใส่รองเท้างงเวอร์จะอวดอะไร
ใช่ของเขาสวย
เป็นเชื้อราเหรอ
นางอยากอวด
มีความ match
อ่า
ไม่ใส่
Challenge วันนี้ก็ตัวตึงกันทั้งนั้นเลยนะ
ฮะ
ต้องบอกก่อนว่าแบบแต่ละข้อโจทย์ที่เอามาให้เล่นมีหลากหลายอาจจะเข้าทางใครคนใดคนหนึ่ง มันก็กระจายความเสี่ยงกันไป
เออ
โปรยมาแซ่บมาก
ไม่ใช่จับแกะอาจจะเป็น challenge ใหม่
ใหม่ challenge ใหม่เหรอ
จริงๆมัน challenge ที่เราเคยทำมาแล้วแต่ว่าเราไม่เคยมานั่งแข่งกันในรูปแบบนี้
อะไรวะ
Challenge วันนี้เกี่ยวข้องกับเพลงค่ะ
ว้าว reverse หรอ
หรือว่าให้ทายโน้ตเพลง
หรือว่าเพลงภาษาที่สาม
ซึ่ง challenge ในวันนี้คือ challenge เปิดป้ายทายเพลง
เราคู่กัน
ขอตอบค่ะ ไม่มีใครรู้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะไม่มีใครรู้ค่ะตอนนี้
วันนี้ก็คือเป็นเปิดป้ายทายเพลง EP 2เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกติกาก่อน
ไปเลยค่ะ
กติกาเปิดป้ายทายเพลง ผู้เล่นแต่ละคนจะผลัดกันสุ่มเลือกหมายเลขเพื่อเปิดแผ่นป้าย แต่ละแผ่นป้ายจะมีเนื้อเพลงซ่อนอยู่ เมื่อเปิดแผ่นป้ายแต่ละแผ่นป้ายแล้ว ผู้เล่นทุกคนมีสิทธิ์กดกระดิ่งเพื่อตอบชื่อเพลง ถ้าตอบชื่อเพลงถูกจะได้คะแนนในข้อนั้นไป แต่ถ้าไม่มีใครรู้คำตอบ หรือตอบแล้วแต่ยังไม่มีใครถูก ผู้เล่นจะสามารถเลือกเปิดแผ่นป้ายหมายเลขต่อไปได้ เมื่อแข่งจบครบทุกข้อแล้ว ใครได้คะแนนรวมมากที่สุด จะเป็นผู้ชนะ
บีเอาป้ายบีขอเลือกก่อนนะบีเอาป้ายบีขอเลือกก่อนนะ
ได้ค่ะ
บีเอาป้ายใจ
เบอร์7นะคะ
อย่าจ้ะ
เบอร์7คือ
มันอาจจะ keyword เลยก็ได้นะ
มันมีเยอะมากก็ว่าให้เธออ่ะ
ลงใจค่ะ
ลงใจอ่ะทำไมถึงตอบลงใจ
เพราะฉันนั้นลงใจให้เธอ
ใช่แน่นอนเลยอ่ะก็ไปลงใจแน่นอนเลยอ่ะ
ลงใจเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
อยากตอบอีก
ยังมีอะไรให้เสียดาย
อ่ะตอบไปก่อน ของออฟพงษ์พัฒน์
ใช่คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันกับเพลงนี้แหละที่มันจะตอบ
ของพี่ออฟพงษ์พัฒน์
แรงมาก
เพลงอะไรวะ
ให้เธอได้กับเขา
โอ้ยมีสิทธิ์
คิดเหมือนกัน
ชื่อเพลงอะไรวะ
เออนี่แหละ
เรื่องได้
มีอะไรให้เสียดายส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ลืมว่าเคยเสียใจ
เอาอะไรวะ วันนั้นพี่ฮิมยังคิดไม่ออกเลยอ่ะเพลงเนี้ย
ให้เธอได้กับเขาและจงโชคดีชื่อเพลงอะไรวะ ให้เธอได้กับเขา
โอ๊ยมันชื่อเพลงอะไรอ่ะมันจะไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
นี่ไม่รู้ก็คิดไม่ตรงกัน
ให้เธอได้กับเขา
ใจเกเรใจเกเร
นักเลงใจนักเลงใจนักเลงไปใจนักเลงไปก่อน
ไป
เนาะใจนักเลงเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่งเราได้
เออ
กันเป็นไงวะ
ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
ครั้งหนึ่งเราเคยรักกันของดาอันเดอร์ฟัน
ครั้งหนึ่งเราเคยรักกันเป็นคำตอบที่ผิด ผิด ผิด
มาเลยกิ๊
พอแค่ ฝันให้ไกลอ่ะไม่ใช่นะให้ไกลไม่ให้เธอไป แล้วชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะ
โปเตโต้ไม่ให้เธอไป
ไม่ให้เธอไปค่ะพอเรโต้วงมันฝรั่ง
ไม่ให้เธอไปเป็นคำตอบที่ผิด
ฉันไปต่อไปเลยนะเบอร์10ค่ะ
เบอร์10เบอร์10
อุ้ยมาแล้ว
กูว่าไม่ได้ต่อกันเลยค่ะ
อุ้ยยากว่ะอันเนี้ย
ให้เธอขอเลือกเบอร์
อันนี้เลือกเลยเหรอ เลือกเหรอ
มือเลือกหกเลยเหรอ
เลือกเลยก็ได้มา
6 6 6 6 6
ไม่มีใครตอบนะ
ไม่มีใครตอบนึกไม่ออกเลย
ค่ะ
ฉันจะทำให้เธอเขาทำ
มันอาจจะไม่ต่อกันด้วยมันจะมีคำว่าไม่เข้ามา
จริงๆกูยังไม่รู้เลยยิ่งเปิดเยอะกูไม่รู้ยิ่งกว่านะคะ
แต่ฉันจะทำมันน่าจะอยู่ต่อกันนะ
แล้วชีให้ป้ายมาเยอะมาก
ไปค่ะสุ่มไปเลือดกรุ๊ปบีค่ะ
เลือดกรุ๊ปบีเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
งั้นเลือกป้ายเลยเลือกป้ายต่อไปเลย
คงเขาไม่รู้ไปฝั่งซ้ายบ้างไปเบอร์3ค่ะ
เบอร์3นะเบอร์3
ว้าย
แบบไหนที่เธอรักของซิล
แบบไหนที่เธอรักเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
มันมาละมันมาในหัวแล้ว ฉันจะทำตือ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 ฉันจะใช่ปะไม่ใช่เพลงปัจจุบัน เปิดเถอะเปิดเถอะ
เปิดเลยเปิดเลย
เบอร์1ค่ะ
เบอร์1นะคะ
มันต้องได้แล้วอันเนี้ย เฮ้ยมันคุ้นมากเลย
รักแท้เอ้ย รักแท้ดูแลไม่ได้ไปก่อนปะ
รักแท้ดูแลไม่ได้เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ่ะฉันไปอยากดูแลขอเป็นคนหนึ่งค่ะของนันทิดา
อยากดูแล
เมื่อยามเธอมองเศร้า
เขียนขอเป็นคนหนึ่งเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
แล้วต่อมามั่วไปแล้วกัน รักแท้
รักแท้
ซีนูนิวนูนิว
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ้ย
เพลงใหม่
เพลงใหม่โอเค
ก็แบบเพลงใหม่แบบปีนี้
ปีนี้
ปีนี้ ปีที่แล้วอ่ะปีนี้
Mr. Everything
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่เลยอยากดูแลที่คนรักเขาทำงานจะพอเป็นไปได้ไหมเธอได้ไหมเธอ
อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอ
ไม่เป็นไรรู้ว่าเป็นของบิวกิ้นแต่ว่า
ชอบเพลงนี้มากฉันฟังทุกวัน
ใช่ชอบมากเนี่ย Mr. Everything อ่ะ
พี่เชื่อป้าเพิ่งรู้ชื่อเพลงชีวันนี้แหละ
แต่ว่าจริงๆใน TikTok เต้นกันเยอะมาก
อั
นนี้ Mr. Everything ของบิวกิ้นดูได้
เย้
ไปนุกเลือก
เบอร์6ค่ะ
เริ่ม
ตอบมั่วๆแล้วกันของพิกซี่
ชื่อเพลง
งอนละปะ
งอนละงอนละเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอเครอดละ
คุณมากมาก
friendly
ตอบไปก่อนไม่ได้ก็ไม่เอา
นี่แหละ
ไม่ได้ก็ไม่เอาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ใครเพื่อนแก
ใครเพื่อนแกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เปิด
ต้องต่อไป
เปิดต้องก่อน
ตอบสักหนึ่งก่อน
อ่ะ
หนึ่งก่อน
ที่ไม่รัก
ที่ไม่รักเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
พี่มอส
โอเคค่ะไปกันที่เลข3
เนาะเนี่ย
เลข3นะคะ
ความกล้ามันนะ
ข้างหลังรู้แล้วนะ
มันน่าจะเป็นอะไร
มึงฮิตโทษค่ะมึงฮิตโทษค่ะ
เป็นนาทีนอกเอ
แต่แบบข้าวไหนอย่างนี้อยากได้โบยบินขับพอเช่มาฟินฟินฟิน
เปิดอะไรขับพอเช่ได้เลยนะ
ดูซีติงกูยังใส่แบนศิลปินตัวจริงเป็นกันที่ยอดวิวอันนี้ไม่รู้จริงๆเราตอบหมูมั่วกันก่อนเนาะทรงอย่างแบดไป
ทรงอย่างแบดทรงอย่างแบดเป็นคำตอบที่ถูกจริง
กรรมการอุ้งมึงกรรมการอุ้ง
อ๋อแต่ไปกันนี่ friendly
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
กูชอบอันนี้
ใช่แท้ใช่แท้ตอบได้
กำลังคิดว่าคำว่าความกล้ามันต้องเป็นเพลงผู้ชายที่แบบร็อกอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงรวบรวมความกล้าค่ะเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
ฟังไปเมื่อเช้า
อุบาทมากแล้วมั่วด้วยอ่ะ
ปีไทยได้คะแนนไป1คะแนนค่ะข้อต่อไปใครจะเลือกดี
พี่แม็กพี่แม็ก
เบอร์4ค่ะ
เสียงเป็นไร
เบอร์4ก็อีก
ก็แค่ตบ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 อย่านะอย่านะหยุดตอบเลย
เลือดกรุ๊ปบีเลือดกรุ๊ปบีเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไม่ ฟังมือสาวฟังมือสาวว่า
แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงา
แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาเพราะเราเกิดมาในคืนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม
คือเป็นท่อนแบบ
ท่อน
เริ่มเลยพอดีมันก็เลยไม่ยากเนาะ
พี่บายคือชอบร้องเพลงแต่พอมาเจอโจทย์เงี้ยแบบไม่เคยเล่นอ่ะสตันไปเลยนะ
มันยากเหมือนกัน
มันยากมันรู้แล้วมันยากใช่ไหม
โอเคข้อนี้หนูได้ไปอีก1คะแนนค่ะ
ตาหนู
ข้อต่อไปค่ะ
เบอร์10
เบอร์10นะ
อ่ะไปอยากตอบ
ไปหาคำที่มีคำว่าแฟนกันเถอะ
ไอเนี้ย
แฟนคนหนึ่ง
แฟนผมน่ารักจังเลยครับชื่ออะไรนะ
แฟนผมน่ารัก
แฟนผมน่ารักค่ะของโบ
แฟนผมน่ารักเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ใครเพื่อนแก
ใครเพื่อนแกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ฉลามชอบงับคุณ
ฉลามชอบงับคุณเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
แฟนคนหนึ่งค่ะเฟย์ฟางแก้ว
อุ้ย
ผิด
โอเค
เปิดต่อนะ
ไปนุก
ยาว
หนึ่งค่ะ
แฟนอะมีทุกเพลงเลย
ใช่
แฟนอะไม่มีคำว่าแฟน
ให้ความรักอ้าวแล้วหนูกดทำไมวะเนี่ยอ่ะตอบมั่วๆแล้วกันโต๊ะริมไป
โต๊ะริมโต๊ะริมเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอเค
แฟนจ้าฉันมาแล้ว
ก็เป็น
แฟนจ้าฉันมาแล้ว
ก็เป็นได้นะ
แต่ทำไมต้องเป็นเอาเวอร์ชันนี้ตอบไปเลยค่ะ
ไปเก็บ
อันนี้ดีกว่าแฟนฉันรูปดอก
เพลงว่า
ลำบึกค่ะแพ้คิงดอม
ลำบึกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ของพ็อกซี่ละกันเพลง
คนไม่คุย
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 สติไม่มี
สติไม่มีแล้ว
ผิดค่ะ
นุกไปอีกข้อหนึ่ง
ไม่อยากตอบอ่ะ
งั้น
เปิดเลยเบอร์8เบอร์8
เบอร์8นะคะ
ค่ะ
ความรักทำให้ฉัน
อ่ะถ้าคิดไม่ออกก็จะไปเบอร์4นะเบอร์4กรี
เบอร์4
เบอร์4กรีค่ะ
เบอร์4
เอาแล้วกูอี
อุ้ยมาละดูฮือได้ยังดีดูฮือได้ยังดี
คนไม่มีแฟน
คนไม่มีแฟนเป็นคำตอบที่ถูก
ว่าแล้ว
คอยความรักจะดูแลอย่างดี
คนไม่มีแฟนของพี่เบิร์ดธงชัยนะจริงๆแบบบอกแล้วเราเอามาคละยุคกัน
ใช่
แต่นี้คนไม่มีแฟนมอสได้คะแนนไปค่ะ
เบอร์4มันดีจริง
เบอร์4มันเลิศ
เบอร์4กะลีชัวร์
ข้อต่อไปนะ
เบอร์4เหมือนเดิม
เบอร์4นะไปค่ะ
ร้องบ่อยมากกับฉันเลยโทนนี้เลยคีย์นี้เลยกับฉันเลยเนี่ย
เปิดป่ะ
เปิดไหม
ไปเปิดพี่นุกไปนุก
เบอร์5ค่ะ
เบอร์5นะ
แฟนเก่าที่เธอไม่เคยไม่ใช่
อ่ะแฟนเก่าคนโปรดไง
ตอบว่า
แฟนเก่าคนโปรดค่ะ
แฟนเก่าคนโปรดเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เอาแล้วเครียดแล้วอีดแต่กูไม่รู้เลยค่ะ
นี่ตอบมาเหรอ
ไป
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งนะ
คีย์เธอถูกนะเขาบอก
ว้ายอีเหมือนง่ายนะทำไมเอาแล้วเครียดแล้ว
อีมอสเครียดกว่า
อีมอสรู้แล้ว
เปิด
พี่มอส
ไปเลย
พี่แม็กเอา
มอสไปก่อนนะไป
ตามพี่
ไปแล้ว
นี่แหละ
keyword แม่
7โอ้โหก็ไม่ควรได้รับจริงๆอ่ะ
เปิดไหม
มอสจะได้แล้ว
กวนนางไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เปิด
เส้นบางๆอะอีดิโก้ไปก่อน
เส้นบางๆเป็นคำตอบที่ ผิด
โอเค
แต่คิดตอนเนี้ยมองแบบถ้าข้างหลังรู้หมดแล้วแล้วเป็น feel แบบชายแท้อะมันต้องเป็นเพลงแบบผู้ชายดังๆร็อกๆหน่อย
202 ราตรีป่ะคะ
มันคุณมันติดที่ปากอ่ะ
น้องร้องบ่อยอยู่เดี๋ยวนะ
เปิดเบอร์10ค่ะเปิดเลย
นะเบอร์10
ไม่ได้แบบฉันอุ๊ย
อุ้ยน้องภาวนาแล้วนะมึงได้สักที
น้องเปิดอีกเปิด
เปิดเลยค่ะเปิด
เบอร์9นะ
ค่ะ
เปิดอีกค่ะเปิดอีก
อย่าเพิ่งเราคิดกันก่อน
ทีแมนดาว จอพี่หนู อย่ากอดฉันไว้เลย ฉันเลยแต่อยู่แฟนเก่าไม่ได้ไงฉัน
แฟนเก่านะอ๋อ Happy Birthday
ไม่ใช่รักจากเธอ น้องตอบได้เลยนะ
กด
ถ้าเธอรักฉันจริง
ถ้าเธอรักฉันจริงเป็นคำตอบที่ถูก
มาแล้วคือต้องไล่ตั้งแต่ท่อนแรกไปอย่างเมื่อกี้
กอดฉันไว้เลย อยู่กับฉันเลย
อุ้ยยากเนาะ
ยาก
แต่เป็นเพลงมันดังมาก
กับฉันเลย
ก็คือร้องออกมาก็คือแบบ
ใช่เลย
ตรงทุกอย่างเลย ข้อนี้มอได้คะแนนไปค่ะ
เบอร์4
เบอร์4นะ
เบอร์4ออกตลอด
มีอีกแล้ว
ใครเป็นแก ชอบ
ใครเพื่อนแกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เบอร์4เบอร์4ไม่เบอร์5ค่ะ
เบอร์5นะ
ค่ะควรจะเปิดไปเลย
อีกแล้วมันเป็นแบบ ที่มารบกวน
สมัยเด็กวันนี้เป็นเพลงแบบวัยเด็กนะแต่ละคนน่าจะเรียนอยู่
ตอบไปก่อนรบกวนมารักกัน
รบกวนมารักกันเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ตามใจปากของขนมจีนไป
ตามใจปากเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เปิดนะ เบอร์8ค่ะ
เบอร์8
เปิดไหม
ไปเบอร์7ค่ะพี่บาย
เบอร์7นะ
ยากจัง
เหมือนมันกระจายคำหมดเลยตอนนี้มันรวมคำไม่ค่อยได้อะ
ไม่อยากรบกวน
ไม่อยากรบกวน
ไม่อยากรบกวนความสุขของเธอ
เรื่องอะไรอ่ะ
เสียที่
ไม่อยากรบกวนความสุขของเธอ
พรค่ะ
ฉันผูกพันกำลังมีใจ
ไม่อยากรบกวนเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เปิด
เบอร์9เพลงนั้นจะสั้นมากเลยนะ
เบอร์9นะ
กวน
มองหาแต่เธอ too much so much very much
ไม่ใช่ So much so much very much เป็นคำตอบ
ไปอ่ะ
ผิดค่ะ
เบิร์ดนี่เราอย่าเพิ่งกดของเบิร์ด ของเบิร์ดมาแล้ว ของพี่เบิร์ดมาแล้ว
เปิดนะ
อย่าเพิ่งเปิดเขาได้กดนะ
เราก็ต้องตอบกันสิ
พี่นุ๊กนึกออกหรอ
แป๊บนึงนะ
ไม่ฉันไม่เอาฉันผิดเพลงด้วย
อ๋อ
อันนั้นเปิดนะกดนะ
เพลงจริง
1 1 1ครับ
หนึ่งนะ
1
หนึ่ง
อ่ะแม่จบละไม่ใช่แล้ว
ใช่ปามี่ เธออีกแล้วที่มารบ
ชื่อเพลงค่ะ5 วินาทีต้องตอบ
ฉันเป็นอะไรไม่รู้
เพลงอะไรวะ
เพลงไม่ได้อ่ะ
ฟับ
คิดถึงเธอจังโอ้
ชื่ออะไรนะ
โอ้
อู้ อู้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
เธออีกแล้ว ที่มารักมากวนหัวใจ
อันนี้ตอแหล
ไม่ตอแหล จริงๆ
ไม่แล้วเมื่อกี้
อู้เหรอ
นี่คือหรอ
รู้
เปิดได้ยังมันเรียงกันนะเธออีกแล้ว
พี่ไม่ได้ตัดครับตอนนี้น้อง
มากวนหัวใจฮะจะไปไหน
เธออีกแล้ว
ใช่ไหมเจอใครบ้างไหมทำไมมันมองหาแต่เธอ โอเคข้อนี้มาเซ่คะแนนไปจ้า ใครเปิด
ไปค่ะเบอร์9
เบอร์9นะ
อุ๊ย ใครเพื่อนแก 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 ใครเพื่อนแก
อะไรนักทหารเนี่ย
ต้องมา
ท่อนไหนท่อนไหนมึงร้องสิ
ไม่เย่อยากไม่เย่อยาก
ใครเพื่อนแกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
หรือปะจะลบจะกวนหัวมาลบมากวนหัวใจกัน
ต่อไหม
รบกวนมารักกัน
รบกวนมารักกันเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
อันนี้น่าจะเพลงใหม่
เปิดเลยนะเบอร์8ค่ะ
ไปค่ะ
ไม่ได้อยากจะ
วัดเพื่อนแกว่ะ เจอเขาว่าไม่ได้อยากอ่ะ
เป็น
แล้วถ้าเปิดเบอร์8มาตลกนะแล้วไม่กดอ่ะ
ใครเพื่อนแก
ตอบค่ะ
เพื่อนใครเพื่อนแก
ก็ตอบไปแล้ว ใครเพื่อนแก
ผิดค่ะ
ใครเพื่อนแก ไม่ได้ก็ไม่เอา
ไม่ได้ก็ไม่เอาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
มีใครอยากตอบไหมคะ
ข้อยกเว้นค่ะโฟอีฟ
ข้อยกเว้นเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ที่ไม่รัก PROXIE
ที่ไม่รัก PROXIE เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เปิด
เบอร์6ค่ะ
ไปค่ะ สุดท้ายใช่
ก่อนไปเอาปล่อย
ปล่อย
ป๊อปปังกูล
ปล่อยเป็นคำตอบที่
ฝืนใจ
ผิดค่ะ
อ่ะไปก่อนบานปลาย
บานปลายนะ
ต้องมาใช่ปะ
บานปลายเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ลงใจ
ลงใจแบมเอยโบกี้ไลออน
มันก็ต้องมาปะ
ลงใจเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ใจสั่งมา พิเศษหากว่าฟื้นใจอย่างนี้
ใจสั่งมาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ่ะเปิดเบอร์7ไปจะได้เรียงกัน
เบอร์7นะ
อุ้ยเพลงปัจจุบันนี่ใช่ปะ
ไปปัจจุบันเลยไปปัจจุบันเลย
เปิดไปพี่โมพี่
แม็ก
4ค่ะ
เบอร์4กะหรี่ชัวร์ รักใคร อุ้ยเป็น feel ผิดหวัง เป็น feel ผิดหวังรักใครแล้วผิดหวัง
จะรู้หรือเปล่า
ลองไปมันมีเขาได้หรือเปล่าไงถ้าเธอรักใครคนหนึ่งของอิงค์วรันธร
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่งเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอเคจบ เปิดไปเบอร์5
ไปค่ะ
ตอบมั่วๆมา ตอบมั่วๆไปแล้วกันตอบมั่วๆแล้วกันตอบมั่วๆกันก่อนเนาะอ่ะตอบมั่วๆแล้วกันรอ วงเล็บ8
อ๋อโอเค รอจริงกับซิดิตนะรอเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ดังใช่ไหมโต๊ะริมค่ะ
โต๊ะริมเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไปคนเพลงดังคนละเพลง
ไปค่ะคิดแต่ไม่ถึงค่ะ
คิดแต่ไม่ถึงเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
พิง
พิงเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ตอนใครเปิดอ่ะ
พี่นุกปะ
เบอร์3ค่ะ
มันจะหมดแล้วนะมันต้องมาแล้วเปล่า หากว่าเคยรักใครเธอก็คงเข้าใจ
มันไม่มี
แล้วกูก็มั่นด้วยนะ
แล้วพี่กินหมดปี
หากว่าเคยรักใครของหวาย
หากว่าเคยรักใครเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
มันมากเมื่อกี้เปิด
บอสไป
เบอร์2
ไม่ต้องหมดแล้วนะ
เบอร์2
มือก็ตอบไปเบอร์หนึ่ง
บอกฉันสักคำหน่อย
ข้างหลังกำหมัดแล้วนะโอ้ยค่ะ
พี่แม็กเปิดเบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่ง
กัน
เบอร์หนึ่งให้มันจบ
อยากถามเธอสักคำหน่อยอยากถามเธอสักคำหน่อยได้หรือเปล่า
ใช่
มันคิดไม่ไปเพราะไอ้เสียงสองข้างอ่ะ
ทำไงดี
เรียงลำดับให้ดีๆก่อนเรียงลำดับให้ดีๆก่อนตอนนี้เรียงลำดับ
รู้แล้ว
ไปเลยไปเลย
รอเล่น
รักไม่ได้ช่วยให้ลืม
นี่จะตอบเพลงนี้เหมือนกัน
รักไม่ได้ช่วยให้ลืมเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไป
หมดเวลาค่ะ
ไม่ได้อยากจะกวนใจอยากถามเธอสักคำ
ไม่ได้อยากจะกวนใจอยากถามเธอสักคำหน่อย
นนทนนท์
รักใครสักคน
ก็ตอบสิ
เพลงฝืนนี่
ไม่ใช่
ฝืนตัวเองไม่เป็นค่ะ
เอามาท่อนยากมาก
ถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้าง
เอาไว้เหรอโอเคสนุกม
สนุก
ชอบมากอันนี้ชอบมากจริงๆ
าก
คือพอความเครียดมันมีนะแต่มันสนุกอะมันอยากคิดให้ได้อยากตอบให้ได้
เออ
แต่รู้สึกชอบมากรู้สึกท้าทายได้มาหนึ่งคะแนนโดยที่มั่วแล้วก็พูดเลยว่าเสียดายเพลงเลือดกรุ๊ปบีมาก
กดไม่ทันมันมีหลายข้ออย่างที่แม็กกี้รู้แต่แม็กกี้ก็กดไม่ทัน
ใช่กดไม่ทันเสียดายมาก
ใช่รู้สึกว่าวันนี้เราได้เปิดโลกมากกว่าแบบเอ้ยมีเพลงแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็ลุ้นพวกน้องๆมันอ่ะพี่แบบ มึงมันอยากได้กูอยากช่วยมันแต่กูก็แบบต้องแอบแบบไม่จ้ะกูไม่อยากให้มึงได้อะไรเงี้ย ไม่จ้ะกูไม่อยากให้มึงได้อะไรเงี้ย
ถ้าสมมติว่าใครชอบเพลงไหนยังไงก็มาเมนบอกได้
หรือใครที่แบบเล่นไปกับเราแล้วรู้สึกว่าแบบประโยคแรกมาข้อแรกมาแล้วแบบว่าได้เลยเม้นบอกหน่อย
ได้เลย
นี่รู้สึกว่าคนต้องหมั่นไส้ผมเมื่อไหร่มึงจะตอบได้ทุกคนคะอันนี้ก็เป็น challenge ที่เรานำกลับมาทำใหม่แต่ว่ามันก็ยังคงความสนุกเนาะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ
ไม่ได้อยากจะ
อยากจะเป็น
เป็นเพื่อนแก
ว่า
ใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยังให้เธอไปตั้ง
แล้วมันก็ไม่ร้อง
พี่หนูไม่ถูกเนื้อหนูก็อยากนะ
เยอะ ให้เธอไปตั้งเยอะ
อ๋อต้องเพลงนี้
บอก
แต่ฉันคิดไปมากกว่า
โดนัทยังไม่รู้
แล้วเมื่อไรอยู่เธอมีใจได้
อ๋อ เขาต้องอย่างนี้
ลองต่อลองต่ออย่าไปสอน
ลองต่อ ลองต่อ
ใจสั่งมาดีกว่าใจสั่งมา
เพลงอะไร
อ้าว
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
เหมือนเล่นซึม
เล่น
พอ คัดค่ะก็
สวัสดีค่ะชื่อบีนะคะ
ตบมือนานมาก
สวัสดีค่ะ
เออ
ก็คือแบบมีตากล้องใหม่หลังกล้องก็คือโอ้โหวันนี้งงมากเนาะก็คืออีมอนนะตอนเช้าปกติไม่เคยเดินมาแบบพี่ไม่มาเอาแบบผลตรวจ ATK มึงไม่เคยเดินมาเอาเลยอยู่ดีวันนี้ก็คือสารแน่เดินมาแต่เช้า
รู้เวอร์
มัน คือเพลงถ้าเราได้เจอกันอีกมาห้าวใช่ไหมถ้าเราได้
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถาม
ไม่เดี๋ยวก่อน ปรึกษาเพื่อนด้วยคือเพื่อนร้องไม่ได้
ทำไม่ได้หรอ
มึงจริงๆมากกูนึกว่ามึงจะร้องอะไรรู้ป่ะ เพลงของแบมอะใครเพื่อนแกเขามาตลอดเลย
อ่ะใครเพื่อนแก
ไม่รู้สึกว่าเพลงนี้มันเข้ากับแฟนคลับมากกว่าไงแบบยังอยากเจอพวกเรา
ค่ะ
โอ้
อยากจะดูพวกเราอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้